มะนาวแป้น อีกอีกอีกต้นหนึ่งที่ ปลูกลงดิน นะปลูกพร้อมๆกับชุดนี้ปลูกพร้อมๆกับที่ลงเข่ง อ่าตั้งแต่กุมภาสองพันห้าร้อย หกสิบห้าก็คือประมาณสองปีกว่า นะคือได้ลูกไปแล้ว สองสามรอบ มะนาวนี่ดีหน่อยฮะปลูก เจ็ดแปดเดือนเขาก็ออกดอกละหกเดือนเจ็ดเดือนออกดอก ให้เราได้เก็บเพียงแต่ว่าไม่หนามากขนาดนี้ อันนี้ดอก ผลผลิตเขา ค่อนข้างหนาดก ทีเดียว นะครับ ก็สิ่งที่เล่าให้เพื่อนฟังก็คือว่า มะนาว ปลูกลงเข่ง กับมะนาว ปลูกในดินตามธรรมชาติของเขาแบบนี้แบบไหนดีกว่ากัน อันนี้เราก็ขุดความขุดหลุมกว้าง แต่ไม่ได้ไม่ได้ฝังลงลึกนะ เราปลูกลอยขึ้นมาเพียงแต่ว่าข้างล่างเราขุดหลุมกว้าง เพราะที่นี่ดินไม่ดีนะฮะมันเป็นดินลูกรัง ดินที่เพื่อนๆเห็น ดีๆสวยๆนะว่าปุ๋ยเยอะเนี่ยเป็นดินที่ผ่านการ บำรุงมาหลายปีนะครับ ก่อนที่จะปลูกมะนาวเราก็ขุดไว้ล้อมไว้แล้วก็ตัดหญ้า แล้วก็เทลงไป อ่าหญ้าที่ตัดหรือเศษไม้อะไรเทลงไปเก็บไว้เป็น น่าจะเป็นปีสองปีอะไรคือ ยังไม่คิดว่าจะปลูกอะไรก็ทำเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมพวกนี้ไว้ก่อนนะครับ อันนั้นเวลาเอามะนาวมาปลูก มันก็รับช่วงต่อของเขาเลย นะแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่าดินมันเริ่มอุดมสมบูรณ์เพราะว่า เพราะว่าเราบำรุงดินนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆจากดินลูกรังหรือดินขี้กระต่าย มาเป็นดินดีอย่างที่เพื่อนๆเห็นถึงทุกวันนี้นะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ เพียงแต่ว่าปลูกไป ชื่นชมไป แล้วก็มี TikTok ก็ดี ได้เอาประสบการณ์ที่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังหรือมาแชร์ เผื่อว่าเพื่อนๆอยากไปทำหรือเอาไป ปรับใช้ กับสวนของตัวเองบ้างนะครับ